สวัสดีค่ะ คลิปนี้ กะมาเปลี่ยนกระถางต้นบอนสีอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ อ่าแม่กำนันเปลี่ยนบอนสีลูกไม้เห็นบ่ค่ะ ลูกไม้ต้นนี้เนาะอันนี้คือบอนสีลูกไม้เด้อค่ะเด้อ นี่ บอนสีลูกไม้แม่กำนันมีหลายแบบเด้ <laughs> คลิปที่แล้วกะเบิ่งสีเขียวไปแล้วเนาะ คลิปนี้กะยังคงสีเขียวคือเก่าเนาะค่ะ ต้นนี้เป็นลูกไม้สีเขียวอ่อนเนาะค่ะเนาะนี่ สีเขียวอ่อน ถ้า อ่ะให้ให้เบิ่งก่อนเนาะให้เบิ่งก่อน อ่า มาเบิ่งลักษณะใบของเขาเนาะค่ะเนาะ ใบกับแปลกแปลกเนาะค่ะนี่ ชัดบ่ เดี๋ยวก่อนค่ะ ลักษณะใบเขาก็มีอ่าลักษณะใบเป็นรูปหัวใจเนาะค่ะ เป็นรูปหัวใจ มีพื้นใบสีเขียวสีเขียวอ่อนเนาะค่ะเนาะ สีเขียวอ่อนสีเขียวแก่อม อมกันไหมค่ะกลมกลืนเนาะค่ะเนาะนี่ นี่ถ้า เป็นการอ่า เขาเอื้นว่า ไล่แม่สีก็คือเป็นสีกลมกลืนเนาะเขียวอ่อนกับเขียวแก่เนาะค่ะ อันนี้ กระดูกใบ กระดูกใบ อ่า สีแดงเนาะค่ะเนาะ นี่กระดูกใบสีแดงเส้นใบสีแดง สะดือสีแดงค่ะอันนี้ก็ อ่าถ้าจะเป็นการกัดสีเขาก็สิไล่มาจากสะดือเนาะ นี่ อาจสีบ่ยังยังยังสิบ่ทันได้เต็มฟอร์มเนาะค่ะเนาะเขาก็อาจสิมีสีสีที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็กัดสีที่เปลี่ยนแปลงได้สำหรับลูกไม้ต้นนี้ซึ่งอ่า เป็นลูกไม้ที่สวยงามมากๆเลยค่ะก็เลยเก็บสะสมไว้ถ้าเฮ็ดแม่พันธุ์เนาะ อ่า อ่ามีเม็ดสีแดงเนาะค่ะเม็ดสีแดงเป็นเม็ดลอยกระจายทั่วใบเนาะค่ะ เม็ดลอยเห็นเด่นชัด มีหูใบเหมือนกับบ่มีหูใบเนาะค่ะเนาะนี่ หูใบ กลางเนาะค่ะนี่ หูใบเขาจะกลางๆบางใบกับหูใบชิดเลยนี่ติดกันเลยนี่ นี่ติดกันเลยนี่เหมือนว่ามีหูใบนั่นแหละ ก็เป็นบอนลูกไม้ต้นหนึ่งที่แปลกอีก อีกต้นเนาะค่ะเนาะก็เป็นบอนลูกไม้ที่แปลกอีกหนึ่งต้นเนาะค่ะ แม่กำนันก็เลยสิเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์สันเด้เนี่ย มันแปลกไหมเนาะค่ะนี่เบิ้งหูใบเขาเบิ้งแต่ละใบกันเนี่ย มาคือกันเนาะค่ะเนาะนี่ สีสัน จะเป็นเหลืองอมเขียวนี่ใบ จะเป็นเหลืองอมเขียวหรือจะเป็นเขียวแก่อมเขียวอ่อน อ่ามีเม็ดสี แดงค่ำสีแดง ออกไปทาง แดงเลือดนกจังสีเนาะขอบใบกับสีแดงเนาะค่ะเนาะ อ่าก้านใบสีน้ำตาลเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งหลังใบค่ะอันนี้หลังใบเป็นแบบนี้เนาะค่ะ อ่าหลังใบเป็นแบบนี้ ค่ะ ข้อใบกันจะมีสีชมพู อ่า มีหลากหลายมากๆเลยนี่ หลากหลายเนาะค่ะ ลักษณะของบอนต้นนี้มี แบบ มีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ ก้านใบสีน้ำตาล เนาะ เบื้องภาพรวม ก็เป็นบอนไม้ก็เป็นบอนสีลูกไม้ที่สะดุดตาอีกต้นหนึ่งแปลกแล้วก็ สวยงามเนาะค่ะเนาะ อ่า เมื่อนี้ อ่า สิมาเปลี่ยนกระถางอยู่ในกระถางขนาดสี่นิ้ว สิเปลี่ยนเป็นกระถางหกนิ้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าการเปลี่ยนกระถางบอนสี อันนี้ก็ต้นใหญ่แล้วพอสมควร สมควรที่สิอยู่ในกระถางหกนิ้วได้แล้ว ถ้าเขาอยู่ในกระถางหกนิ้ว เขาก็สิมีความแบบว่า หากินได้ง่ายขึ้น เขาก็สิใหญ่เร็วกว่านี้เนาะค่ะเนาะ อันบอนสีตัวนี้ มีลักษณะเด่นหลายอย่าง นะคะ เบิ่งแล้วมีลักษณะเด่นหลายอย่าง นี่ แม่กำนันว่าแปลก เนาะ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งตอนเขาใหญ่เนาะค่ะเนาะว่าเขาสิเปลี่ยน เขาสิเปลี่ยนไปบ่เขาสิงามขึ้นกว่าเก่าบ่ซ้ำนี่ก็งามแล้ว ใหญ่ขึ้นก็สิงามไปกว่านี้คุณเด้ <laughs> แม่กำนันมาจังสั่นเนาะค่ะดินปลูกมื้อนี้ก็สิใส่ดินใบใบมักคือเก่าราคา เนาะเพราะว่าใบกำปูก็ยังบ่ทันได้มาอยู่เนาะใบกำปูมักก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะบิดใบไม้มักแม่กำนันก็มีอ่าธาตุมีอินทรีย์วัตถุหลายคือกันเนาะค่ะ อ่ารู้สึกว่า สิมีธาตุอาหารหลายคือกันเนาะอ่าเราก็มาปลูกกันเลยเนาะค่ะเนาะอันนี้แม่กำนันก็ผสมมูลไส้เดือน มูลไส้เดือนใส่พร้อมเนาะค่ะเพิ่มเพิ่มธาตุอาหารให้กับเขาน้ำเนาะด้วยมูลไส้เดือนเนาะค่ะอ่าดินหมักก็สิมี อันปุ๋ยคอกอยู่แล้วมี มี อี เอ็ม มีปุ๋ยคอกแล้วก็มีใบไม้ ใบก้ามปู ซึ่งมีสารอาหารดีๆให้กับต้นไม้เขาอยู่แล้วเนาะ ที่นี่ก็มาเพิ่มธาตุอาหารอีกก็คือมูลไส้เดือนเนาะค่ะ เพิ่มมูลไส้เดือนเข้าไปอีก ให้เขาได้ ไงเร็วๆเนาะค่ะเนาะ อ่า นี่ น้อยๆกันแน่นเลยค่ะหาก รากแน่นเหมือนกันนะคะ เด็กพริกขี้หนู <laughs> อ้าว กสิหันใจอิ่มแล้วเนาะ <laughs> หลังจากที่อึดอัดมาโดนแล้วอ่ะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนกระถางหกนิ้วไปก่อนเนาะค่ะสำหรับต้นนี้ อ่ะอีกจักใหญ่ขึ้นมาอีกจากระยะหนึ่งเท่ากับสิเปลี่ยนเป็นแปดนิ้วเก้านิ้วต่อไปเนาะค่ะ อันต้นนี้เอาไว้เป็นแม่พันธุ์เนาะค่ะเนาะไว้ขยายพันธุ์ ต่อไปเนาะค่ะ สำหรับบอนสีลูกไม้ งามๆจากสวนแม่กำนันบอนสีเนาะค่ะ อ่า นี่ เสร็จแล้วค่ะเคาะเคาะลงจักน้อยเนาะค่ะเนาะ เคาะลงจักน้อย อ่ารากเขาก็สิบ่ได้กระทบกระเทือน การเปลี่ยนกระถาง อ่าบอนสีก็ มีวิธีการแบบนี้ก็ใช้เทคนิค มีเทคนิคในการ อ่า เอากระถางออกเอาบอนสีออกจากกระถางเนาะ ก็คือที่ เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอามือเขาจับโคนเขาไว้แล้วก็ขวามลงเลยเนาะค่ะ อ่าบ่ต้อง บ่ต้องดึงบ่ต้องดึงขึ้นแล้วก็บ่ต้องล้างดินออกเนาะอันนี้สิเฮ็ดให้บอนสีเฮาหากบ่ช้ำเนาะค่ะต้นก็บ่โทรมเนาะค่ะเนาะ อ่าวิธีการวิธีการเฮาอัน อันล้างรากเขานั่นเราค่อยมาเปลี่ยนนั่นอันนั้น ก็ได้คือกันเนาะค่ะ อันนั้นอันเหมาะสำหรับการที่เฮาสิเบิ่งหัวเขา เฮาอยากเบิ่งหัวเขา ว่าเขามีหัวใหญ่ไปน้อ เขามีเขียวบ่เขาสิมีให้นอเฮาบ่หรือว่าเฮาต้องการพา ได้หรือยังจังสิเนาะ อันนั้นคือเฮาล้างล้างเบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็อ่า ส่วนดีของการล้างรากแล้วก็เปลี่ยนกระถาง ก็สิเฮ็ดให้เฮาเห็น เห็นรากที่เขาเน่าเขา สิมีรากกำลังสิเน่าสีน้ำตาล เฮาเห็นเร็วเฮาก็ได้เอาออกเร็ว รากเขาก็สิบ่ได้เน่าเขาก็สิได้งอกขึ้นมาใหม่อันนั้นก็ เป็นส่วนดีของการล้างราก สำหรับบอนสีเนาะค่ะแต่ว่าต้นเขาก็สิสลบจักน้อยเพราะว่ากระทบกระเทือนกับหากเขาหลายเติบเนาะหลาย หลายขึ้นเนาะค่ะเนาะแต่แบบนี้บ่บ่มีช้ำเนาะค่ะเนาะหากเขาก็บ่ช้ำ เขาก็ยกขึ้นแบบนี้แต่เขาก็บ่มีโอกาสได้เบิ่งหัวเขาเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ อ่าอันนี้เขาแล้วๆเขาก็มาหดน้ำเลยค่ะ อืม รดน้ำเสร็จแล้วเขาก็ไปเข้าตู้ไปคือเก่าเนาะค่ะเนาะอ่าแม่กำนันก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อสำหรับต้นนี้แปลกๆเนาะค่ะเนาะแปลกแล้วก็สวยงามถ้าเขาใหญ่ขึ้นมาเขาสิเปลี่ยนไปให้เฮาอ่าได้เบิ่งอีก หลายๆอย่างหลายๆแบบบ่ <laughs> ตั้งแต่นี้สี่ใบนี่ก็บ่คือกันแล้วเด้อค่ะเด้อนี่ อันนี้สี่ใบเราก็บ่คือกันเนาะค่ะคลิปนี้ก็หวังว่าคือสิมีประโยชน์กับท่านผู้ชมบ่หลายกันหน่อยเนาะค่ะเนาะฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่กำนันแหน่เด้อค่ะเด้อค่ะ ก็ ถ้าผู้ใดสนใจบอนสีไม้มงคล ก็ ทักแม่กำนันได้ทางเพจก็ได้เด้อค่ะเด้อ ฝากติดตามเพจแม่กำนัน สตอรี่นำแน่เนาะจ้า
คลิปนี้แม่กำนันไปก่อนเด้อค่ะขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมค่ะคลิปหน้าพอกันใหม่เนาะค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ